มือ2 JK สวัสดีค่ะ หลายท่านมองหา Nissan NV ไปใช้นะคะ บางท่านก็เอาไปเก็บไว้สะสมนะคะ มาแล้วค่ะ Nissan NV นะคะ ตัวนี้เป็นแคปเล็กค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างยังได้ เกียร์ออโต้นะคะ ชมห้องเครื่องก่อนเลยค่ะทุกท่านเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆคันและภายในกันต่อนะคะ เน้นตามสภาพค่ะ รถเปลี่ยนสีมานะคะ เครื่องดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันนะคะ สียังดีค่ะทุกท่าน เลขเครื่องเลขตัวถังก็ตรงนะคะ ตามเล่มเลยค่ะ ภาษี 67 สีก็ตรงเล่มนะคะ ยังใช้งานได้ปกติยังวิ่งได้สบายค่ะ ในราคา 36,000 บาทนะคะ Nissan NV แคปเล็กช่วงล่างโอเค ภายในสะอาดค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ต้องการคุยเจรจาต่อรองหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานี แต่อย่างไรก็แนะนำให้ไปดูด้วยตัวเองนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนและสบายใจกันด้วยนะคะ แอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ